หันกล้องหนามาใส่หนาเจ้าของเลย อันนี้ยังหนาเจ้าของพี่น้องอยากแยง
มาเด้อยกถุงนะ
สบายดีทุกคนอีกรอบพี่น้องจ้า เฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มึง ครั้งแรกหรือครั้งที่สองมึงขึ้นรถกูเลย
ครั้งแรก
แม่นติจอย
ไง
แม่นบ่วะ
ครั้งแรกเฮ้ย
ครั้งแรกติจอย
อืม
พาสาวจอยไปรับข่าวดีพี่น้องจ้าจะพาสาวจอยไปเดินตลาดปากช่อง เดี๋ยวโดนที่บ่จอย มึงไปตลาดน่ะนะเฮ้ย
แม่ แม่
โมเมนสามเดือนเธอหนึ่งบ่เฮ้ย
เออ
ประมาณพุ่นเลยเนาะ
อืม
ไปทางนี้บ่เฮ้ย
ประมาณ
เออไปทางนี้แหละป้าเอื้อยว่าทางดี
ไปพี่แล้ว
ทางนี้ได้
ล่าสุดพอบ้านบานามงพี่น้องโทรหาพอดีแท็กด่วนให้ไปถ่าย YouTube ว่าซั่นพี่น้อง
ถ่ายลงเพจก็ได้
ถ่ายลงเฟซก็ได้ลง YouTube ก็ได้เพราะว่ามีหลายทางมาห่วมทำ อ่ามาห่วมถมสมทบทุนถมทางพี่น้องเอ้ย
ทมทบขึ้น
<coughs> ก็พอดีสิไปอันนั้นให้เพิ่นเลยโอ้กระจกกับมีแต่ขี้ปุ่น ไปรีวิวให้เพิ่นเลยเนาะก็สิมีพ่ออาเต้ เสียปี๊บบ้านบ้านน้องให้ปัง แล้วก็เสียคง
ใช่
เนี่ยไปพังพ่อบ้านเว้าโลดพี่น้องมาไผแหน่เฮาบ่จัก โทรมาแหน่งๆกำลังสิไปวิทย์แล้วได้ก็สารบ่ได้อันมา ถ้าบ่มื้อใหม่ <coughs> ตกลงนะมึงเงินเฮ้ย
เออ
บ่ได้กินข้าวเลย
เสีย เสียปีบกับขั้นบ่อยากออกสื่อกับพ่อน้องมิว
กินข้าวเลย
โอ้ ออกโลดเนาะเป็นหยังดอก
ถามเบิ่งพ่อบ้านเริ่มไปกัน
ไปถามเบิ่งพ่อบ้านผู้ใดผู้ใดก็ได้เขาสิเฮ็ดมาฮอดพี่เฮ้ย
เห็นยังลูก
เออ
เข้าใจ
นี่แหละแพ้ฮอดหน้าวัดผู้ใดเฮ้ยจอย
เออฮอดพุ่นแล้วเฮือนเฮือนซุมเฮาพุ่นแล้ว
กะฮอดเฮือนปลาแหล่ผุนแล้ว
ในเฮือนเสียอีซุยอันเนี่ย
อืม
<coughs> ฮอดเฮือนนั่น ยายเขียวนะเฮือนยายเขียวนะ อยู่ว่างได้ก็เฮ้ยเราโทรมานะ เราอยู่ว่างได้
หินแห่หินแห่
หัวหินแห่
อ๋อคือว่าบ้านนี่ก็อยู่ไอ้หินแห่
เออ
มันก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ซะ
รับมาเริ่มต้นแต่หาไปเนาะเขาก็จะฮู้
เขาเห็นแต่ใช่มาเนี่ยเนี่ยผุน
เจ้าของทมทุนแต่กาหินแห่ไปพุ่นแล้วก็เซตมาพี่
เออให้มาพี่
เออใครยินแห่ไปพุ่นกะเห็ด
อืมจนฮอดเฮือนนั่น
โอ้เฮือนผู้เป็นฮอด
ตะกี้ลอย
อ
ผู้
ลอยื
ม
อ่า
เฮ็ดทมคำว่าคัก
เออคันมันขากมาก็เที่ยวทางนี้เลยเนาะบ้านนี้นะ
หินมีแต่หินเนี่ยนี่
เออ
อืม <coughs> จอยเอ้ยหลอกเฮือนดีอยู่บ่
พุ่นละ
ลองดีอยู่เฮ้ย ลองดีอยู่
เออ มันดีได้อเอ้ยกระสอบขาวมันเต็มเฮือนอยู่ <laughs> แม่กลับมามันจะเห็นแต่เฮือนเป่านะ
เรียนดีเนาะ สอบถามไปเนาะ
พี่น้องไปพ่อพ่อบ้านหล่อเฮาอยู่พุทธพ่อบ้านหล่อพ่อบ้านปั้นพ่อบ้านแบ่งพี่น้องเอ้ยลายสื่อได้คนผู้เดียวนะ
สี่อัน
เขาหลีกเฮาบ่นะ โอ้ อันนี้ทางเส้นนี้บ่ได้ค่อยเที่ยวไปได้พี่น้องก็มีแต่เขาเส้นบ้านนาบ่อนามะเกลือ ออกน้องนาเขียน
รถใหญ่ห้ามรถใหญ่ผู้ทั้งหนาผู้ รถใหญ่นะ
อึบ
ง่ายพอดี
อย่างไรก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเด้อที่เมตตาน้องๆลูกๆหลานๆบ้านนาโมงห้าวบ่ขาดทรายเนาะขอบคุณหลายๆให้เจริญรุ่งเรืองทุกคู่ทุกคนเด้อให้ร่ำให้รวย
ว่า
อย่าช่วยจักเถื่อให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบในครัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้า
พูดพี่น้องฮอดรถใหญ่เลย
เจ้าเขาไปปล่อยบ่กล้วยนะเฮ้ยหรือมันเขาได้ใส่
อืม
ฮอดรถใหญ่เลย ฮะคือคงกึกเลย อันนี้ดุดอันนี้
อืม ก้อยมันดู
ก็นะ
อืมไก่มึงเบิ่งดูความควันนะไก่
ตายผมเว้ย
ใส่ อยู่ใส่ปะบ้าน
อากาศใช่
เห็นบ่เห็นคน
จะบ่เห็นคนจะให้ข่อยลงไปรีวิวจังไดอันนี้
เด้อ
<laughs> อู้ตายแหละ
โอ้ทางนะ
พี่น้องเอ้ยเสียทรงบ่นั่นน่ะจ่อยเนาะ
นี่ได้จักได้
นี่นะไฟตัดหนึ่ง
จักนี่
ใส่
ไอ้นี่จักนี่
เอาแล้วใส่กันนอกตัดเหรอ
บอกให้ใช้
ใส่
นี่
โอ้ยจะหนาคน
โอ้ตะกา
โคนจัก อาพันหนัง
พยากาเด้อ
หนังละเอียด
น่ะเขาเจ็บเขาเก็บเครือเก็บหยัง
อืมดูหับป้ารถใหญ่ รถได้
พระเจ้าโจ๊กอยู่ไสนี่
หน้าเสียโค้ง
ว้าว
เนี่ยเขาเถิกแล้วเขาจะไป
ลงแล้วแล้วลงยางไปแล้วแล้ว
บ่ได้คนควันซะผู้ขอจะไปลงอยู่ผู้
อันน่ะพ่อบ้านเพิ่น
อืม
ผู้สมวกขาวๆนะ
อืมเจ้าก็ย่างไปทางนี้ผมรถบ่ได้มาถอ
บ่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  คนควันซะขอจะไปลงอยู่ทางหลังผู้
ก็รถเขาสิถอยมอนี่ก็ว่าจอดควงทางไปอีก
อืม
อืม
กวย
จอย
ถอยก็ว่าถอย
เออ อยากเพื่อนที่เก่าแล้วเนาะ
โอ้ยก็ให้ข่อยเป็นนางเอกแหน่อย่าให้ข่อยเป็นแต่นางร้ายหลาย <laughs> ข่อยอยากเป็นนางเอกจักมื้ออะนะ เนาะพี่น้อง <laughs> ให้เป็นแต่นางร้าย
เจ้ายืนเบิ่งก็เจ้าบ่ฮู้เจ้าว่าเป็นรถเฮา
ไม่ห่วงแล้ว
อ่ะจอดจอดสิลง
เอาไปบ้านเรา
<laughs> เอา พ่อบ้านพ่อบ้านนั่น สิให้พ่อบ้านเข้ากล้องมื้อนี้นะ สบายดีพ่อบ้านเอ้ยฮะ
ไปทางไหน บ่อันลุกไปว่าคุณนะ
ฮะ
ถ่ายอยู่วังพุทธนะ
ลงพุ่นบ่
เออถ่ายพุทธไหลมาบนนั้นเลย
โอ้ย่างบ่
บนได้งานถ่ายนี่นี่เลยนี่บนปากมันนี่เลย
โอ้
อ้าว บอกว่าพี่มายืนพี่พูดเลย
โอ้ควันควัน อืม
ถ่ายจากบนหนูให้ไปเห็นทางน้ำเลยจะว่าเราก็เออ
โดยโดย
เออมาย้ำยืนนะพี่
โอ้งามเนาะ
ให้ไปเห็นทางแล้ว มามามาพี่มาหลายๆคนนะ
เออ อืมเอิ้นมาโลดลูกบ้านเจ้า
มามามาบ่เลี้ยงน้อยสิลงตามประเทศนี่ทุกคนมา มาอยู่ตรงนี้มาหลายๆคนเลยเอาเลยบ่
โดย
เออ
อ่าสบายดีพี่น้อง
เออเอาสบายดีพี่น้องเฮา เออถือว่าพวกเขาเนาะได้ เออส่งแปลงเส้นทางเนาะตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่แปดเดือนสอง สองพันยี่สิบห้าเนาะเออในขอบเขตรับผิดชอบก็คือ แต่ทางเวนะบ่หรือว่าก็เกลือ เออไปหา ที่แน่เลื่อนไปแน่หรือว่าเรียนมาไปเนาะระยะทาง
โดยเรือนยายเขียวนะพี่น้อง
สองกิโลเมตร ระยะทางที่ว่าสองกิโลเมตรเนาะ ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สอง ถึงท่านถือว่าพวกเขาก็ได้ เออครับอุปถัมภ์หรือว่าจากภาคส่วนต่างๆ ที่ได้ประกอบส่วนเนาะก็คือมีทั้งอัน อันนั้นเจ้กุ้งแล้วก็ถงเงินพารวย เออบ้านหน้าหอยพัง
โดย
บ้านหน้าหอยพังถือว่าเพิ่นก็ได้ ประกอบส่วนนี่เป็นจำนวนชาวรถ
โอ
เออถือว่าที่เป็นเงินกันหนึ่งหมื่นบาทถือว่าเพิ่นได้ให้แน่เมื่อวานนี้
้ อืม
รวมก็เป็นสี่สิบ
เออ
เจ๊กุ้งนะเศร้าโลด
เออเจ้กุ้งแม่นเช้ารถของเงินพารวยห้านไข่รถใหญ่
โดยโดย
เออเส้นทางเลขที่สามใต้หนองนกเขียน
เสียวิทูลกับเศร้า
โดย
มื้อนี้ต่อมาก็แม่นทางอันเฮียถอยด้วยกับน้องบุ้มพวกมาขายบ้านนามงของเฮานี่แหละเพิ่นก็ได้ประกอบส่วน
เฮียถอยก็คือพออาเต้พี่น้องเอ้ย
เออเป็นจำนวนเช้ารถก็ถือว่าเป็นมูลค่ากันหนึ่งหมื่น
ชาวโลด
บาท
โดยโดยโดย
มื้อนี้ทางเฮียคงเพิ่นก็ประกอบส่วนนี่สิบรถด้วยกับถึงดินพร้อมเนาะถึงดินพร้อมนับแต่พุ่นมาหาแต่พุ่นเป็นดินของเพิ่นเบิดมัน
แม่นแม่น
อ๋อเพิ่นเพิ่นจกหน้าเพิ่นซั่นซะ
เป็นดินของเพิ่นเฮียคงเพิ่นก็ประกอบส่วน เออโจกอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นประกอบเชิงดินเนี่ยเพิ่นก็
เพิ่นสละให้
ประกอบส่วนน้ำมันเป็นสิบรถ
เออถอยเข้ามาจัง
โดยโดย
เอออันนี้ก็ถือว่าก็มี
หน่อยเด้อ ถอยเข้ามาจังหน่อย
เออก็มีหลายภาคส่วนเนาะที่ว่าได้ประกอบส่วนน้ำพร้อมนั้นถือว่าบ้านเฮาทั้งสองคุ้มนี่ก็ผู้ดีร้อยรถ
โอ้โดยโดยสาธุบุญเด้อ
เออทั้งสองคุ้มน้ำมงโนนสว่างด้วยกันน้ำมงใหญ่เฮา เออประกอบส่วนก็ถือว่าร้อยรถพวกเฮาก็ได้
สว่างกับเศร้าโลด
เออ
เออที่ท่านก็ถือว่า
น้ำมูกสี่สิบบ้านเจ้า
เออสี่สิบ
เออ
เอาถือว่าพี่น้องเฮาเด้อถ้าว่าไปอยากประกอบส่วนน้ำน้ำหลังกับบ่มีบ่มีปัญหาเนาะเออถือว่าทุกภาคส่วนเนาะ
โดย
ว่าจะได้ดำเนินต่อก็โน้นสว่าง
ที่ว่า เออที่ว่าเห็นแล้ว ลงเล่นแล้วก็ถือว่าติดต่อมาได้นะ ข้าเนาะ อยากประกอบส่วนน้ำในการสร้างเส้นทาง เอาถึงขั้นกับผู้เฮาในนามการนำการจะตั้งกับบ่มีอย่างเด้อขอขอบคุณขอบใจนำบรรดาภาคส่วนนักธุรกิจหรือว่าทางน้องเจ้กุ้งและก็ทางเฮียทอยทางน้องโขงและก็ผู้อื่นที่
แม่น
อ่าที่มาอุดหนุนหรือว่าช่วยเหลือ
ได้ประกอบส่วน เออทางด้านทุนฮ้อนในการสร้างเส้นทางมื้อนี้ก็ขอขอบใจ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออพวกลูกหลานถูกภาคส่วนพวกเฮาการในนามการนำการจะตั้งผมว่าแม่ประชนกับบ่มีหยังเนาะเออมีแต่ความขอบขอบใจนำบรรดาน้องนงเฮาถูกภาคส่วนค้าขายไงมือกับเงินอะไรกองทองอะไรเข้าเงินเจ้าให้อ่างอให้อยู่ดีมีแห้งตลอดกาลนานเนาะให้อยู่ดีมีแห้งอ่ะพี่น้องเฮาก็ได้กดแชร์เด้อเออทางเจ้ทอนเฮาถ้าว่าเห็นเนี่ยก็กดได้กดแชร์
สาธุ สาธุสาธุ
เออเข้ามาอยากประกอบส่วนในหนทางพวกเฮาก็ยินดีต้อนรับเนาะเจ้าเอาขอขอบใจหลายๆ
แม่น โดยสาธุเนาะ ไปเฮาก็สิขึ้นปากซองเลย
เออเออบ่เป็นหยัง
ไปเวียกหน่อยหนึ่ง
เออเออ
ร้อยร้อยรถนี่มันสิฮอดไสน่ะลุง
นี่
นี่เด้
นี่นะแต่เฮา
หอดทางเวนาการนี่แหละบาดนี้โน้นสว่างก็สิเอาต่อเลย
สว่างต่อ
เออ
เพราะว่ามันนั่น
พู้นแหล้วฮอดบ้านพู้นแหล้ว
เขาเขาพวกนั้นรับผิดชอบต่อเจ้ารับผิดชอบแต่นี่แหละเขาก็เจ้าเสียเฮาก็เช่า
แปลว่าแต่
เออ
รถเลย
ทางแวนาการขึ้นไปหาน้ำมะเกลือนี่
เดี๋ยวนี่สองบ้าน
ร่วมกันเฮากับโน้นสว่าง
สองบ้านเนี่ยแต่นี่ไปเจ้าส่วนตัวจะพาทางแพงนี่ไปนะ
เออ โดยโดยโดย
เออถือว่าเจ้ากับประกอบส่วนเฮาก็เช่ารถนะ
โดยเออ
เออในนั้นแล้ว เพราะได้เป็นร้อยรถเดียวนี่นี่ร้อยรถมา
โดยโดยงามคักอะลีเนาะ
ร้อยสิบโลถึงแถม
เออเพิ่นแถมสิบรถ ไปบัดนี้พี่น้อง ตามมาเลยพี่น้องพ่อบ้านเพิ่น อ่า มาเว้าว่า อ่าลูกหลาน ที่เพิ่นสมทบทุนเนาะเพิ่นผู้เพิ่นอันนั้นนะ เจ้ผู้เฮียคืออั่นพ่อบ้านปั้นเว้าอะไรเฮาน่ะเว้าบ่เป็นพี่น้อง <laughs> งามพี่น้องเอ้ยเส้นทางตัวนี้มันสิผ่าน บ้านน้องแต้ขึ้นมาน้องละพุกพี่น้องบ่ได้เข้านาบ่อเนาะ น้องละพุกแล้วก็ขึ้นไปใส่หัวหินแห่ หน้าเจ้หน้าดำพี่น้องเอ้ย ไปไปพ้อกันอยู่ปากซ่องพี่น้อง พาสะจอยเดินตลาดเนาะสิเก็บภาพรวมๆเลยเนาะพี่น้อง ตลาดแล้วพี่น้อง พาสะจอยมาหาเงินก่อน เฮ้ยกระเป๋าตึงแต่ว่าเฮ้ยนางตลาดนะ <laughs> พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถาเขาเจ้าก่อนพี่น้องเพิ่นบ่ทันว่าง หาเงินกับพี่น้องจ้าจากผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก จ้าเออ ฟ้าแผดพี่น้องขายขายอันเครื่องอยู่ตลาดสะจอยว่าอยากกินแกงหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้องก็ซื้อไปหนึ่งโล ยกขึ้นมาเลย
เก้าบาท
หน่อไม้กับน้ำยานางพี่น้อง
อ่า
โลห้าสิบพัน ห้าสิบพันกับแปดสิบบาท อืมน้ำลายเหี่ยเด้ โพดโพ เอาไหมเราสิเอาหยังเด้เออไก่ทอดนะเนี่ยขนมครกนี่น่ะเอาบ่ อ่าหากเห็นหน้าแม่ค้าคนงามป้า บ่ได้เห็นแต่เฮิง มาเอื้อยมาได้เลยเห็นแต่แม่โต เอาตัวไหน เอาขนมครกหรือเอานี่ตัวนี้แซ่บบ่
ตัวนี้ทงสิบห้าก็ได้
เอาบ่
เดี๋ยวสิบพัน
เอาตัวใดอันนี้เว้า
มันบ่มีสาย
ตัวนี้ได้อสะ บ่มีคือกันเอามึงกินนะซะจ่อยตะกี้นี่น่ะ เออเอาตัวนี้ ทางนั้นแหละกระเทยนะ หิวหน่อไม้แล่นเลยพี่น้องอีอีจอยนะ ยังรอถาเอาหับเงินพี่น้องเขากำลังสิอันนะ กำลังส่งหมายเลขให้กับเจ้าเนาะพี่น้องเอาให้เอื้อยลูกเงิน เออ <laughs> ไป ผู้ผู้อีจอย นั่งรอพี่น้องรอตลาดแล้วพากันนั่งรอบัด ได้ หมักส้มโลหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เครื่องแกงหน่อไม้อันนี้เนาะแล้วก็หมูอันนี้พี่น้อง อันนี้ซื้อจองมาใส่แล้วก็ผักกวางตุ้ง จองฮักพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะวี่ลงตาราง กำลังนั่งท่ารับข่าวดีเนาะเมื่อพ้อกันอยู่เรือนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อพ้อกันอยู่บ้าน นาโม แล้วก็เซาขาย บ่ได้ค่อยรีวิวตลาดพี่น้องมาแล้วก็ย่างมาซื้อแนวกินแล้วก็ออกเมือ <coughs> ญิงจ่อยมาน่ะบ่ได้กินหยังกินขนมแล้วก็สิเอาแกงเอาไม้มาแกงมาซั้น ซื้อหน่อไม้สู่เพิ่นแกงโลหนึ่งโลแปดสิบบาท แล้วก็เครื่องแกงสิบพันน้ำยานางห้าพัน